ตอนนั้นเราเป็นวัยเด็กนะวัยเด็กอายุประมาณ แปดเก้า ขวบเนี่ยมันก็มีความซุกซนใช่ไหมฮะก็ปู่ก็เรียกมาที่ใต้ถุนบ้านนะว่ามาหาปู่หน่อยแกก็หยิบไม้ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นไม้หอมนี่แหละนะให้เราดมถามว่าหอมไหมเราในวัยเด็กเราก็บอกหอมบ้างไม่หอมบ้าง
และนี่ก็คืออาจารย์พิรพันธ์วิจิตรพันธ์นักวิจัยอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านไม้กฤษณาและเจ้าของสิทธิบัตรไม้กฤษณารายแรกของโลก
ตรงเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม้ถึงหอมแกบอกเขาอยากจะรู้จริงให้เดินตามไปแกก็พาเราเดินไปดูที่กระสอบประมาณสักสิบกว่าลูกได้แกก็หยิบไม้อีกชิ้นสองชิ้นให้อาจารย์ดมอาจารย์ดมแล้วอีกชิ้นหนึ่งหอมอีกชิ้นไม่หอมอาจารย์ก็ถามว่าชิ้นดำทำไมถึงหอมท่านก็บอกว่าชิ้นดำเนี่ยก็คือมันมีน้ำมันอาจารย์บอกน้ำมันตรงไหนไม่เห็นมันมีเลยท่านก็บอกว่ารอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านเดินไปแป๊บท่านก็หยิบไฟแช็กอ่ะจุดแล้วให้ดมลมควันอาจารย์ก็บอกหอมแกบอกให้ความหอมตรงนี้แหละที่จะรักษาที่จะทำให้เราเนี่ยมีความมามุ่งมานะและอดทนในการที่อยากจะตามไปดูว่าความหอมของมันเนี่ยนะมันเป็นยังไงตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มซึมซับก็เลยรู้ว่าเออความหอมกฤษณาเนี่ยมันก็หอมจริงๆมันก็เลยมีเลยเลยรู้มาเรื่อยๆเรียนรู้มาท่านก็สั่งสอนเรามาตลอดคุณปู่ฝากฝังไว้ว่าถ้าได้ทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยต้องทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติอย่าทิ้งนะทำให้สำเร็จคือก่อนจะสำเร็จตรงนั้นเนี่ยอาจารย์นึกถึงคำพูดของปู่คำพูดของคุณพ่อนะว่าถ้าจะทำอะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยให้ทำด้วยจริงจังและมุ่งมั่นมานะอดทนแต่ต้องมีเป้าหมายให้สำเร็จนะไม่ใช่ว่าทำทำเลิกเลิกหรือทำไม่จริงจังตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยตอนที่ท่านป่วยนะนะอาจารย์ก็ไปเยี่ยมคุณปู่นะท่านก็กำชับจับมือเราตลอดว่าเรื่องกฤษณาเนี่ยต้องทำให้สำเร็จนะลูกนะนะต้องทำให้ได้นะคือมันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่อาจารย์ไปเห็นคือคุณพ่อเนี่ยพาเข้าไปในป่าไปเห็นการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเราตอนนั้นน่ะเราเป็นเด็กอายุประมาณสักสิบกว่าต้นๆเนี่ยนะเราไปเห็นการตัดต้นไม้เนี่ยตัดแบบเหมือนฆ่าช้างเอางาก็คือเอาเอาแค่ส่วนหนึ่งแต่ต้นไม้ต้องตายทั้งหมดเลยอย่างเนี้ยเราเห็นเป็นกระบวนการซึ่งทำลายป่าโดยตรงเลยซึ่งต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยมันมีค่าคุณปู่เนี่ยได้ได้เน้นตลอดว่าถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยต้องทำให้สำเร็จและทำเป็นระยะยาวหลังจากที่อาจารย์ได้เข้าไปในป่าเนี่ยก็ได้เห็นว่าต้นไม้เนี่ยเราจะทำไงที่ไม่ต้องโค่นแล้วก็ไม่ต้องตัดโดยการทำลายป่าอาจารย์ก็เลยค้นคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาในการค้นคิดเนี่ยอาจารย์ใช้ระยะเวลาในการค้นคิดกว่า ยี่สิบ ปีกว่าจะสำเร็จในการค้นคิดเนี่ยต้องค้นจากความเป็นจริงว่าต้นไม้ที่อยู่ในป่าเนี่ยนะเราไม่ตัดแต่เราใช้ยังไงจะเอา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 คุณประโยชน์ของเนื้อไม้เนี่ยออกมาในการสกัดน้ำมันหรือในการทำยาแผนโบราณหรือทำคอสเมติกหรือทำน้ำหอมต่างๆเนี่ยให้ให้ประชาชนได้เห็นนะฮะแล้วก็ให้ต่างชาติเนี่ยได้ยอมรับอย่างที่เห็นเนี่ยในการทำงานวิจัยทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มานะของสิทธิบัตรหรือ World Patent ของอาจารย์ที่เห็นดังทั่วโลกเลยนะฮะจะว่าได้ว่าสิทธิบัตรใบนี้เป็นสิทธิบัตรของคนไทยนะซึ่งเราได้จดไว้ในอเมริกา หรือที่เขาเรียกว่า World Patent เป็นสิทธิบัตรโลก และอาจารย์ไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะอาจารย์มีทั้งสองใบและมีของมาเลเซีย สิทธิบัตรเนี่ยใบแรกของอาจารย์เนี่ยจดในอเมริกา ใบที่สองเนี่ยอาจารย์ก็ต่อเป็นนวัตกรรมของสิทธิบัตรโลกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีคุณค่ามีคุณค่ามาก ซึ่งตอนอาจารย์ระหว่างอาจารย์จดเนี่ยก็มีหลายประเทศมาให้ราคาอาจารย์หลายร้อยล้านแต่ละใบ ทั้งของมาเลเซียอาจารย์ก็เป็นเจ้าเดียว และเจ้าแรกที่จดในมาเลเซียเนื่องจากว่าช่วงนั้นอาจารย์ไปทำงานรับใช้คิงอยู่ ซึ่งอาจารย์ก็ไปทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย มันก็เลยเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน เปลี่ยนไปมากเลย เพราะว่าในการเปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนโดยโดยอัตโนมัติ เนื่องจากว่าหลังจากที่อาจารย์ได้รับสิทธิบัตรโลกแล้วเนี่ยก็มีหลายประเทศทั่วโลกมีการติดต่อเข้ามา หลายประเทศทั่วโลกที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็อยากได้สิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ ก็ได้มาคุยกับอาจารย์มาพูดคุยพบปะ ไปดูต้นไม้ที่อาจารย์ทำอย่างเช่น บริษัทยักษ์ใหญ่นะในฝรั่งเศสหรือในอังกฤษเนี่ยหรือในแคนาดาในอเมริกาหรือญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยวิ่งมาหาอาจารย์ วิ่งมาหาจำนวนมาก ด้วยการที่จะใช้เงินเนี่ยซื้ออาจารย์แล้วก็ขอเป็นเจ้าเดียว ตรงนี้อาจารย์ก็ไม่โอเคนะครับเพราะอาจารย์อยากจะได้ให้คนไทยเนี่ยได้เรียนรู้คุณค่าของกฤษณาต่อไป อาจารย์ได้มองชีวิตคนนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทุกคนแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน คือหนึ่งมาจากความโลภบางคนเนี่ยมีแต่ความโลภจะซื้ออย่างเดียวเลย แต่เขาไม่รู้ว่ากว่าเราจะผ่านตรงนี้มาได้เป็นยังไง จริง ๆ แล้วเงินเนี่ยใครก็อยากได้นะฮะทุกอย่างมีคนอยากได้หมด แต่เราต้องมองให้ถึงอนาคตข้างหน้าว่า เมื่อเราขายไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่เจ้าของแล้ว เราต้องโอนสิทธิ์ไปขึ้นกับเขา สิ่งหนึ่งที่ที่อาจารย์ไม่อยากขายอาจารย์ไม่ได้มองที่ค่าของเงิน อาจารย์มองถึงค่าของของสิ่งที่มันหาไม่ได้อีกแล้วในอนาคต ซึ่งอยากให้มันตกอยู่ในเมืองไทยประชาชนได้เรียนรู้ สิ่งที่สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งมันเห็นเลย เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว อาจารย์ไปปลูกอยู่ที่สวนที่สวนพฤกษชาติที่แม่ริมสวนสิริกิติ์